นี่เรารอรถไฟ เอ้ยเออรถไฟอยู่สถานีหน้า
สองโมงอยู่เนี่ย
ก็จากเรากลับไปลง เนาะ
เปิดเพลงนี่ดูรู้เลยชอบดูอนิเมะ ตรงนี้
จบเลยอนิเมะ กลับไปก็คอสเพลย์นอนเลย
เปิดกลับเปิดเอาเท
คอสเพลย์ คอสเพลย์เป็นนี่นั่นคัดเคโดโร
เฮ้ยรถไฟรถไฟรถไฟ
ใครดูอีกรูปที่มึงถ่ายกูไว้ลงเด็ก
รถไฟจะไปโคราช อันนี้อะไรอ่ะไปรษณีย์เหรอ รถไฟสองสอง
ๆมันเหลือ
อือหือ
ยาวมากเลย
ยาวมาก
นี่มันหมดตู้คอนเทนเนอร์ป่าวะ
โอ้โหโคตรโคตรจะยาวเลยครับเพื่อนๆ